สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ช่องแฟนพาไปเจอนี่นะคะ เราจะพาไปทำขนมกันขนมที่ว่าก็คือไอติมทอดนั่นเองค่ะ วัตถุดิบก็คือมีไม่เยอะเลยนะคะ มีแค่2อย่างเท่านั้นมีแค่ขนมปังกับไอติม เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่มีก็คือขนมปังขนมปังเป็นขนมปังแผ่นนะคะ แบบไหนก็ได้ยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วก็มีไอติมรสชาติใดก็ได้ที่เราชอบเนาะอันนี้เป็นแผ่นฟอยล์เอาไว้สำหรับห่อ ขั้นแรกก็คือต้องตัดขอบไอติมออกก่อน ตัดขอบขนมปังออกก่อน ตัดขอบขนมปังเสร็จแล้วนะคะ ก็จะทำการใส่ไอติมเข้าไปโดยการทำนี่ ห่อขนมปังไว้บนกลมๆลงแบบนี้ ก็ตักไอติมลงไป กะปริมาณเอาให้แบบว่าไม่เกินแผ่นขนมปังนะ โอเค พอได้เสร็จเรียบร้อยแล้วแผ่นฟอยล์มารองไว้ก่อนนะคะ รองไว้แบบนี้ แล้วก็เอาขนมปังประกบลงไป แล้วก็บีบ ปิดให้แบบว่าให้มันเป็นวงกลมแล้วก็ไม่ให้ไอติมมันไหลออกมาได้เนาะ ปิดเข้าไป ให้ขนมปังมันประกบกัน นะ ก็เอาฟอยล์ห่อ บิดให้แน่น มันเป็นลูกๆ นี่ ให้เป็นลูกกลมๆแบบนี้เนาะให้ขนมปังห่อ ก็ทิ้งไว้แบบนี้ ทำตัวอย่างให้ดูอีกรูปนึงอีกลูกนึง เอาจริงคือเท่านี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ไปแช่ช่องฟิตทิ้งไว้ 6-7 ชั่วโมงหรือไม่ก็ทิ้งข้ามวันไปเลยนะคะเดี๋ยวทำให้ดูอีกลูก นี่แค่นี้เอง เสร็จแล้วก็ไปเข้าช่องฟิตได้เลยค่ะ ปั้นเป็นลูกกลมๆอย่างนี้ เข้าช่องฟิตให้มันแข็งตัวให้มันเซ็ตตัวให้ทั้งขนมปังแล้วก็ไอติมแข็ง นี่เอาไปเข้าช่องฟิตได้
7 hours later.
อันนี้นะคะก็คือแช่ช่องฟรีซไว้ 7-8 ชั่วโมงแล้วนะคะก็คือข้ามคืนได้ก็ยิ่งดีเนาะอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแกะให้ดูว่าเป็นยังไง นี่ได้แล้วอันนี้ทำเลอะด้วย <laughs> ไอติมมันละลายออกมานิดนึงโอเคไม่เป็นไร นี่อีกลูกนึง อันนี้สวยงาม นี่ กลม นี่นะคะจะได้ออกมาเป็นกลมๆแบบนี้ อันนี้คือแบบที่สวยงาม <laughs> ไม่มีไอติมไหลออกมาเนาะ เราก็จะมาทำการทอดกันก็อันนี้ก็คือเอาน้ำมันนะคะมาตั้ง ให้ร้อนให้น้ำมันเดือดร้อนๆเลยเนาะ เดี๋ยวจะเอาเจ้าขนมปังอันนี้ลงไปทอดกันน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเนาะ ลงไปเลย ทอดไม่นานนะคะแป๊บเดียวอย่าให้แบบว่าพอ ขนมปังมันเหลืองกรอบ ต้องแบบนี้ <laughs> แค่นี้เองเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะเป็นไอติมทอดที่เราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะคือตามจริงก็คือจะทานแค่นี้เลยก็ได้นะคะแต่ว่าวันนี้เราจะมาตกแต่งให้มันสวยงามยิ่งขึ้นนะคะโดยมี อุปกรณ์ดังนี้คือมีวิปปิ้งครีมมีช็อกโกแลตนะคะแล้วก็มีน้ำตาลโรยก็มีสตรอเบอรี่มีเยลลี่แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งจานให้มันสวยงามกัน นี่ดูวิธีการทำหั่นสตรอเบอรี่เป็นรูปหัวใจนะเราก็จะแบบเป็นทรงแบบนี้ก่อนใช่ไหมคะแล้วก็หั่นข้างๆลงไปแบบนี้เป็นสามเหลี่ยม ลงไปแบบนี้ นี่ มองออกไหมมันเป็นรูปหัวใจถ้ามันยังไม่หัวใจก็คือลงไปอีกหน่อย นี่เท่านี้ก็จะได้รูปหัวใจแล้ว ยิ่งผ่าครึ่งก็จะเห็นชัดไปอีก นี่ก็จะได้เป็นรูปหัวใจแบบนี้ น่ารักไหม ได้ยัง นี่สวยงาม อุ้ย ก็ หลัดอ่ะ เอาลงไปทั้งลูกเลยเพื่อความสวยงาม <laughs> นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไอติมทอดของเราว่ามีเครื่องตกแต่งอะไรทำให้ดูน่าทานมากยิ่งขึ้นเนาะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องแฟนพาไปเจอนี่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ